Ready
ไปนะ
อ่า
เสียงปืนดีอะผมชอบเสียงปืนนะ Ready
โอเค ประตูหน้าปิด
ให้มัน
ด้านขวา ถือปืนแล้ว ไม่น่าได้แล้วเบน เบน cover พี่ก่อน ประตูมันล็อกพี่
อ่า อ่าได้ได้ ลูก
ไม่มี โอเค อ่ะ จะเข้าแล้วนะ
อืม
โอ้โหนี่กูแท็กได้แม่นเป๊ะขนาดนี้เลย ข้างบน ดูซิ มีคนไหม
อืมไม่มี มุมผมไม่มี
ประตูปิดไหม ไม่ปิด เบนซ์ข้างบนมี
เราไม่เคลียร์ข้างล่างก่อนเหรอ
ประตูมันปิดอยู่ไง ตรงนี้ประตูเปิด นี่ไง ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันเดินลงมาหาเรา
รอ
ข้างหน้ามีระเบิดด้วยนะ
อ่าฮะ มาละ
อือหือ
โดนเหรอ
โดนกู
โทษโทษโทษนึกว่าอยู่ห่างอยู่นะ
ไม่อะ สอง สองและเห็นสองและกลางห้องเนี่ย เอาตัวนี้ก่อน
กำลัง เก็ตดาว
ทางขวาไม่มี เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทางไหน
ไม่รู้ พี่ไม่เห็นทิศ เหมือนโดนยิงจากด้านข้างตัว เบนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่หลังเจเนี่ย
โอเค
เลมอนออกมาจากตรงนั้นก่อน ผมเห็นประตูขวามืออะ ขอทางหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางไหนทางไหน
เอาเนี้ยลูกศร
ดาว โอ้ย
ทาง
หึ
ประตูนี้ประตูนี้
กำลังกำลัง
อะ
อะไรอะโล่แตกเหรอ
มา มีตัวด้านหลังแน่เลย เป็นระวัง
โอ้หลัง โอ้โห ตึงตื้อตื้อตื้อ
เบน
หืม
เบนจะพึ่งกูเป็นตาอย่างเดียวไม่ได้นะ
อืม
มึงควรไปตาหลังให้กูด้วยกูไม่เห็นข้างหลังมุมเบี้ย
ก็กำลังจะช่วยยิงด้านหน้าเจ๊ไง
อืม แม่งกูถือปืนสู้เลยแล้วกันทั้งนั้นอะ
เฮ้ย
เนี่ย ข้างหน้า
หา ไหน ร่วง
ข้างบน เดินหนีขึ้นไปละ ประตูเปิดนี้ยากละ เบนด้านขวานะ
สองทิศทาง
หันหันตรงนี้ตรงนี้ เอียงมุมขึ้นไปเลย
นั่นน่ะ กำลังกำลังหมุน
เออเขายอมแล้วน่ะ
เอ้า โทษที
โอ้ยมือไวกับเรื่องไม่เป็นเรื่องอีกแล้ว เห็นนะ
อ่า เลมอนเยืองนิดนึงโอเคเห็นละ ร่วงหนึ่ง ในห้องเป็นไงบ้าง
ในห้องโล่งอ่ะวิ่งเข้ามาเลย
ในห้องโล่งโอเค
ทางนี้
ผมเดินต่อ
อยู่มุมหน้าเห็นไหมเห็นเงาปะ
ลูกหมด reload
ข้างหน้า เบ้นเช็คตรงบันไดหน่อยดิว่าตรงราวข้างหน้ามีอีกแล้ว
เห็นละเห็นละแป๊บนึง
สอง สามอือหือ หลายตัวจังวะ
หมดไหม อ่า
ข้างหน้านะเบนเตรียมนะ
หยุดหยุด
หยุดไร
อ๋อไม่มีโอเค
กูดูแล้วเมื่อกี้
ผมไม่ได้เช็คสายไฟอ๋อ
เตรียมนะ
อ่ารอ มีใช่ไหม
นี่ไง
กี่คนกี่คน
คนเดียวคนเดียวห้องเนี้ยคนเดียว
โอเคโอเค
เดี๋ยวจะเช็คห้องนี้นะไม่มีสายไฟโอเค ข้างหน้า ห้องนั้นเห็นไหม
เห็นละ
เสียงจากทางขวา ขวามือไม่รู้อยู่ในห้องไหน ห้องนี้นะ
อ่าอ่ามีใช่ไหม
ที่ว่ามีอ่ะ มันชอบนี่ไงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เห็นตัวไหมตรงหลังประตูเนี่ย ถ้ายืนมุมเนี้ยจะเห็นเลย
แป๊บหนึ่งต้องย้าย ลงยัง
ลงไปแล้วตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ข้างในมีอีกหรือเปล่า แป๊บนึงนะ สายไฟไม่มีโอเค ปิดประตูก่อน ไอ้เหี้ยข้างหน้านั่ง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 
Police, on your knees! Police, hands up!
สายไฟมีเบนเบนอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสายไฟ สายไฟแล้วนะข้างหน้ามึงเลยน่ะเห็นไหมน่ะ อ่ะเดี๋ยวกูเดินนำกูเดินนำ
ห้องเคลียร์ห้องเคลียร์ห้องเคลียร์
ทำไมถึงรีบเข้าจังเลยวะ
ต้องรีบจับไอ้นี่ก่อนไอ้
มันไม่เป็นไรหรอกเบน
เหรอ
เพราะมันเพราะมันไออาวุธมันไม่เอาแล้วไงมันปล่อยอาวุธแล้วอะ
อ๋อ ระเบิดไม่มี
ซ้ายนะ หน้าสองสอง
ฝั่งกำลัง
ห้องสอง
หนึ่งหนึ่งอีกคนอยู่ไหน
อยู่มุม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 โอ้โห
ล่วงล่วงล่วง
โอ้โหแม่งเกาะกูแทบจะเอาไม่อยู่เลยเมื่อกี้
เฮ้ย ขวามีหนึ่งคน ตรงนั้นมีเหรอ
อืม นั่นแหละห้องนั้นแหละเออ
ล่วงล่วง
ไม่มันมีห้องหลายห้องจังเว้ย
เลมอนหลัง
อือหือ
ผมเห็นลูกลูกกระสุนปืนมาผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน คนก็ไม่งะ ดาดฟ้าอยู่ทำเหี้ยอะไรกันทั้งสามคน โอ้ยกูเกลียดที่โล่ง
อืม ระวังข้างหลัง
โยกหัวหลบทำเหี้ยอะไร
ระวัง
สองสองสามอะไรเนี่ย สองคน ไหนวะ เราไม่ได้ ทำ
อืม
ไม่ทำ
อืม
เอา
อะไร
มันดีมากจับ ใช่ เมื่อกี้ไม่ห้องเจอ ที่มาคนมาโอ้โหแค่ นะครับนะครับ มันยังมีออเดอร์กูจะ
เราเดินไปไหนวะเนี่ย
เสร็จละ
อ่านั่นแหละก็ก็เดินไปข้างนอกเลยวิ่งเลยก็ได้นะ เขาให้ออกแล้ว
อ๋อนี่ไง Escape
All enemies have been neutralized.
โอ้ย
เย
สิบแปดเรียบร้อ้ยเหี้ยผ่านครึ่งพอดี